สถานการณ์น้ำมันขาดตลาดที่สปป.ลาวครับ ก็ยังคือเก่าอยู่เด้อครับมื้อนี้เขาเป็นวันที่ 3 แล้ว ก็ยังรถก็ยังหลายอยู่ อ้ายมารอเติมน้ำมันบ่ครับ
แม่นแล้ว
มาจักมื้อแล้ว มามื้อเช้าบ่
มาแต่มื้อเช้าจ้ะ
มาจักโมง เขารอคิวเลยวะ
บ่ได้ใส่ เขาใส่ให้เลย
เขามาใส่ให้
ใส่ให้
โอ้ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศจักหน่อยครับ ตอนนี้อยู่ปั๊ม ปตท. ก็สิเข้าโพนโฮงครับ บ่ได้ใส่ครับ คันนี้บ่ได้ใส่ บ่มีน้ำมันใส่เลยครับ สองคัน สามคัน บรรยากาศวุ่นวายเลยครับ แล้วก็สิเป็นรถแบบนี้เพิ่นจำเป็นจังซี่เนาะ โอ้ นี่เนาะ ขออนุญาตด้วยครับเด้อ บ่ได้ใส่บ่ อ๋อ ไก่พร้อมตัวนี้ มีไก่พร้อมตัวนี้ โอ้ เพิ่นมาถ่าเติมน้ำมันเนาะ สุดยอดเลยครับ สถานการณ์จริงเลยครับ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็เอาตุกมาใส่ เนี่ย พ้อทีมงานเก่า เดี๋ยวไปสอบถามทีมงานเพิ่นก่อน โดย สำบายดี ได้แล้วบ่น้ำมัน
ถ่ายเอาพี่ก็ได้นะ
<laughs>
คนหล่อนะ
คนหล่อ คนหล่อ มาถ่าเติมน้ำมันหวา
ถ่าแต่มื้อวานนี่พุ้นน่ะ
ถ่าแต่วาน โอ้ จักมื้อแล้วมันเป็นแบบนี้ จักมื้อแล้ว สถานการณ์แบบจังซี่ครับ
สถานการณ์นี่ว่า โอ้ มันน้ำมันขาดแคลนเด้
บ่ จักมื้อแล้ว บ่แม่น 3 มื้อแล้วบ่ ตามที่เขามานี่แหม
บ่ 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 แต่วานนี้ตอนแลงเขาเจ้ามาเติมเมื่อคืนนี้ เขาเจ้าเปิดมื้อเช้านี่
อ๋อ ปั๊มนี่เพิ่งเปิดมื้อเช้า
แม่นละ
แล้วแถวโพนโฮงแถวนี้มันเปิดจักปั๊มอยู่นี่ แถวนั้นคือจังลงมาจากเขาพระบ่มีจักปั๊มเลยแม่นบ่
เขาเจ้ารถน้ำมันมาเมื่อคืนนี้เด้ เขาเจ้า
โอ้ คือว่าง่ายๆ แถวนี้บ่แม่นเข้าแต่นี่เลยบ่ สิมีแต่นี่ล่ะมั้ง
บ่ อยู่เทิงนั้นก็มีสองปั๊ม
บ่มีเลย บ่มี
ปิดก่อ
ปิดเบิด
มีแต่ปั๊มลุง แต่บ่
เออ บ่มี <laughs> ปิดปั๊ม พาดปั๊มหยังอยู่จากลงเขาพระมาบ่มีแล้ว บ่เห็นแล้ว มีปั๊มเดียวนี่แหละ
มื้อนี้น้ำมันเข้ามาโหลดเมื่อคืนนี้ 11 โมง
โหลดแล้วคิดว่าสิพอบ่ล่ะ บ่พอเฮาได้จองคิวไว้บ่นี่ครับแบบนี้
โอ้โหสิเว้าแล้วเด้อ
ฮะ เพิ่นมีคิวไว้บ่
บ่มีคิว
เพิ่นเอามา
ผู้ใดมาก่อนได้ก่อน
เอาแล้วเฮามาถ่าได้คืนเฮาสิได้บ่แบบนี้
ได้แล้วเด้
โอ้ได้แล้ว
ใส่แต่เช้าแล้ว
โอ้คือเข้าก่อนเลย
แม่นละ
แล้วเพิ่นกำหนดบ่ว่าเฮาต้องใส่ ผู้ละเท่าไหร่
500,000
กำหนด
กำหนด
คันละ 500,000 สูง
ถ้าเป็นรถใหญ่จังซี่
ล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง ถ้าเป็นรถอันรถยนต์พวกวีโก้พวกหยังนี่ 500,000
500,000
โอ้แล้วสมมุติว่ารถจักรเด้
จักรคันหนึ่ง 50,000
50,000 เจ้าสิเอาตุกมาใส่กระซังครับ ตามที่ว่าน้ำมันขาดตลาดที่สปป.ลาวเนาะ นี่คืออยู่แถวโพนโฮงครับแต่ว่าแถวในเมืองเมื่อวานเนี่ยผมเข้ามาช่วงค่ำๆเนาะโอ้เต็มคือกันครับ ที่ปั๊มเปิดอยู่ปั๊ม สองปั๊มนี่ครับ แต่ก็รถก็สิรอคิวกันแบบนี้คือกัน ตามที่แล่นรถในทางครับนี่ เห็นรถจักรรถมอไซค์ ส่วนมากเพิ่นสิไปซื้อน้ำมันเลยครับที่วิ่งไปนี่บ่ได้วิ่งไปหยังเลยครับ วิ่งไปเพื่อไปซื้อน้ำมันครับ เพราะว่าเขตนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีปั๊มนั่นนะครับ ปั๊มปัญญาธิราชก่อนจะเข้าโพนโฮงครับถ้ามาทางเขาพระ แต่ว่าคาดว่าคือสิบ่พอดอก ระยะทางจากนี้ไปฮอดปั๊มน้ำมันนี่ป๊อดบ่แม่นไกลๆเด้อครับ ถ้าเพื่อไปแล้ว น้ำมันหมดแล้วสิเป็นจังใดบัดนี้ก็ต้องวิ่งกลับมาเสียเที่ยวอีกเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่ามันลงแป๊บเดียวมันก็เบิดเนาะ เพราะรถถ่าเข้าคิวตั้งแต่เช้าแล้วเติมแต่เช้านี่คือ ยังบ่ว่างเลยแหละ ทุกอย่างเนาะมันก็ต้องขับเคลื่อนด้วยน้ำมันเนาะครับเนาะ ถ้าเพิ่นเห็นสภาพการน้ำมันแบบนี้แล้วมันก็ต้องมีผลทุกอย่างครับ เดี๋ยวสิไปเมืองตลาดสิพาไปเลาะเมืองตลาด สิเงียบเหงาบ่ ของสิขึ้นบ่ราคา แต่สิไปลองแลกเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนมันครับว่ามันเพิ่นแลกเท่าใดครับอยู่แถวนี้ครับ ตอนนี้ อยู่ตลาดหนองสาครับบรรยากาศก็เงียบเหงาอยู่ครับ แต่ผมสิไปแลกเปลี่ยนเงินตราอยู่ไสเนาะ เพื่อ แลกเงินบ่นี่เปลี่ยนเงินบ่ครับ เปลี่ยนเงินลอยบ่ เดี๋ยวเปลี่ยนบ่ ท่านไง นี่บ่ บ่มีเงินซื้อ เดี๋ยวแลกเปลี่ยนก่อน ก็แลกเปลี่ยนในห้างใหญ่ๆเพิ่นเนาะ เปลี่ยนเงินบ่เปลี่ยนเงินร้อยวะ บ่เปลี่ยน อ๋อบ่ได้กินแล้วป่านนี้ ไล่บ่ถือกบ่ นี่ดีกว่า อันนี้เพิ่นเปลี่ยนบ่ เปลี่ยนเงินได้บ่ครับเนี่ย เท่าใดแลกเท่าใดเนี่ย อันนี้เพิ่นเปลี่ยนใช่ครับ
40,000
40,000เอา40กับ40
เข้าอะไรพี่
ฮะ
ข้าวเหนียวอะไร
ข้าวเหนียวบ่ คือหัวเขาสิซื้อเขา
เอาโอ้โหเลยเนาะ
ไปถามเลยใส่ห้านเจ้าอยู่ไส
เอาฮานค่อยกันอยู่เมื่อกี้นี่
เดี๋ยวไปซื้อห้านเจ้านั่นแหละ 40,000 20,000 40ซื้อเกี่ยวซื้อเกี่ยว
เจียวก็มีเจียวก็มี
ได้ข้าวเหนียวมาแล้ว
ฮะ
สถานการณ์น้ำมันขาดแคลนอยู่เย็นนี่ แถวนี้มันขาดบ่แถวบ้านเฮานี่ขาดบ่
พลาดอยู่
บ่
กำลังติดโตน้ำมันเข้ามาแต่รัสเซียอยู่
บ่เพิ่นว่าบ่
เป็นเว้าเฮ้ยลงเฟซแล้วแต่เขาก็เชื่อได้บ่เชื่อได้ใช่ไหม
ประชาชนตามที่ว่าเฮาเป็นประชาชนคนลาวเนาะเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าที่ว่าเพิ่นว่ากับเฮามาเห็นแล้วปั๊มมันปิดหลายแม่นบ่ล่ะพอจะเปิดมาปุ๊บแล้วคนก็เข้าไปซื้อเต็มจังซี่ไปรอคิวกันเต็มเลยเขา
ว่า แบบมันเป็นแบบนี้
มา ประชาชนเขาก็บ่อุ่นใจเด้เนาะ
มันเป็นแบบว่า เข้าน้ำมันเข้าหัน
โดย
490เดี๋ยวนี้มันมี410
อ๋อ
ซื้อน้ำมันเข้าในราคาแพงแต่ว่าเดี๋ยวนี้เงินมันรูดเราได้รูดราคาน้ำมันเขาไปจะเปิด
อ๋อ แต่สมมุติว่าตะลงตลาดนี่มันมีผลกับเฮาอ่ะมันก็สิมีผลเลยเนาะ
โอ้มีแล้วเนาะเขาบ่ม
เพราะว่าทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วยน้ำมันเนาะ
ี รถเขาบ่มีขี่มาเขาก็บ่มาซื้อเข้าเนี่ย มีอย่างกินเอ้ยต้มมีห่อนึงอยู่เหมือนก็ยามแล้วบ่มีน้ำมันเนี่ย
แม่นเพื่อสิมาเนาะน้ำมันก็ต้องใช้ในจำเป็นเนาะ
ไม่ได้เลยฮะ หลังจากคนไทยเบียงมาส่วนเขาทิศหนึ่งอ่ะเชียร์หนึ่งส่งเทือนเนาะคือมันเศร้าทีนึงธรรมดานี่มันมาวุ่นวินวุ่นวินคนทิศนี้บ่มี
เออ อืม บ่มีเลยถือว่าเงียบเลย
อันนั้นปิ้งปลาน้อยนี่ปิ้งปลาน้อยนี่บ่เหลือแล้ว
อืมถือว่าเงียบเลยแม่นบ่ครับ
เงียบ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 
อืมคือว่าแล้วเนาะของทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยน้ำมัน
แม่นมันเพ
ถ้าน้ำมันขึ้นของก็ต้องขึ้นตามขึ้นตามบ่มีการ
ขึ้นแฮะ
ฮะ
ขึ้น
อืม
เครื่องนำเข้าเนี่ย
คือกันล่ะอยู่ไทยคือกันนี่ถ้าว่าน้ำมันขึ้นนี่ก๋วยเตี๋ยวก็เพิ่มเออแต่ว่าถ้าน้ำมันลดล่ะก็บ่ลด <laughs> เป็นคือกันว่า
ขึ้นไงมันลดยาก
ฮะ เออเป็นคือกันเนาะ
เอาเปล่าเอ้ยไหม
โดยขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ
ใจไอ้ ปิ้งเปล่ามันฮ้อนอ่ะ
ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยน้ำมันครับ ก็มีผลเนาะมีผลเพิ่นว่าตลาดมันเงียบอีหลีเพิ่นน่ะ ปกติคนรถสิจอดอยู่นี่เต็มเลยครับเดี๋ยวนี้บ่มีเลย เพราะว่ารถที่ออกไปซื้อข้าวซื้อของมันต้องไปจำเป็นเนาะ แต่บ่จำเป็นคืออ้ายเลาว่าล่ะมีแจ่วอยู่บ้านก็กินแจ่วไปก่อนแล้วช่วงนี้ครับ เพราะว่ามันจำเป็นเนาะ เฮาบ่อยากใช้รถเลยล่ะ